สวัสดีค่ะครูเนยเองนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสอนวิชาคณิตศาสตร์ม.1 นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือจำนวนเต็มนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดเต็มๆในคลิปนะคะครูจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะคะว่าจำนวนเต็มคืออะไรจำนวนเต็มนะคะ ประกอบไปด้วย 3 อย่างนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มลบนะคะ ถ้าเราเขียนอยู่ในเส้นจำนวนเนี่ย ศูนย์จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นจำนวนเต็มบวก เสร็จแล้วฝั่งนี้จะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ซึ่งจำนวนเต็มบวกเนี่ย ไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด เพราะมันไปได้เรื่อยๆ ไปได้อีกนะคะ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปจนถึง2ล้าน3 2ล้าน4ล้าน5ล้าน6ล้าน ไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดนะคะ เพราะมันไปได้อีกเรื่อยๆ เอาง่ายๆก็คือนะคะจำนวนเต็มบวกเนี่ยก็คือไม่มีเครื่องหมายใดๆอยู่ข้างหน้า เราไม่จำเป็นต้องเขียนเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้าของจำนวนเต็มบวกให้เรารู้โดยอัตโนมัติว่าที่ไม่มีเลขนี้คือจำนวนที่ไม่มีเครื่องหมายอยู่ข้างหน้า เรียกว่าจำนวนเต็มบวกนะ ส่วนจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คือเป็นไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด เพราะถ้า ยิ่ง ติดลบ ยิ่งเลขมากๆไปเรื่อยๆ ยิ่งมีค่าน้อยนะคะ มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะคะ เสมอ ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจำนวนเต็มประกอบไปด้วยแค่ 3 อย่างที่ครูพูดมาใช่ไหม ก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์ ถ้านักเรียนเจอทศนิยม เศษส่วน สองอย่างนั้นไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มมีแค่ 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆ ติดลบ1ติดลบ2ติดลบ3ไปเรื่อยๆ และ0เท่านั้น ถ้าเจอทศนิยม 1.5 1ส่วน2แบบนี้ไม่ใช่จำนวนเต็มนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเนาะว่าครูจะพูดถึงเรื่องจำนวนเต็มยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บทที่1นะคะคณิตศาสตร์ม.1 เนาะ จำนวนเต็มนะคะ เรื่องแรกที่นักเรียนต้องรู้ต้องทราบเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มเนี่ยให้นักเรียนทราบโดยทั่วกันเลยว่าจำนวนเต็มประกอบไปด้วย3อย่างหลักๆก็คือ จำน นวนเต็มลบ 2จำนวนเต็มศูนย์ และ 3จำนวน เต็มบวก จำไว้เลยว่า3อย่างนี้คือ จำนวนเต็มนะคะมีแค่3อย่างนี้เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยจำนวนเต็มลบเนี่ย ยกตัวอย่าง นะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในเส้นจำนวนเนี่ย จะได้ว่าจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางเสมอนะคะ อันนี้เรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ จำนวนเต็มศูนย์จะอยู่ตรงกลางเสมอส่วนจำนวนเต็มบวกคือ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ไปอีกเรื่อยๆซึ่งจำนวนเต็มบวกเนี่ย ไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดนะคะ ไม่มีจำนวน เต็มบวก ที่มากสุด นะคะส่วนจำนวนเต็มลบนะคะจะเป็นจำนวนที่น้อยกว่า0น้อยกว่า0เราจะเขียนให้อยู่ฝั่งซ้ายของเส้นจำนวนนะคะก็คือลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5เช่นกันไปได้อีกเรื่อยๆแสดงว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ยเราจะเขียนให้อยู่ในรูปที่มีเครื่องหมายติดลบอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะแต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเขียนบวกอยู่ข้างหน้า จำนวนเลขนะคะเรารู้โดยอัตโนมัติว่าที่เราไม่เขียนเลขที่ไม่เขียนเครื่องหมายอยู่ข้างหน้าจำนวนนี้เรียกว่าจำนวนเต็มบวกให้เรารู้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ จำนวนเต็มศูนย์มีแค่เลขเดียวก็คือ0นั่นเองนะคะ จำนวนเต็มบวกที่มากกว่า0ก็คือตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีจำนวนที่มากที่สุด ส่วนจำนวนเต็มลบเนี่ยก็คือจำนวนที่ติดลบ1ติดลบ2ติดลบ3ไปเรื่อยๆซึ่งยิ่งติดลบมากเท่าไหร่ จะมีค่าน้อยเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นติดลบ2กับลบ1ลบ2มีค่าน้อยกว่าลบ1นะคะ ลบ3กับลบ2ลบ3มีค่าน้อยกว่าลบ2นะคะลบ5กับลบ1ลบ5เนี่ยมีค่าน้อยกว่าลบ1นะคะฉะนั้นยิ่งติดลบมาก ค่าก็จะยิ่งน้อย นะคะ ฉะนั้น นอกเหนือจากจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มบวกแล้วแสดงว่า จำนวนเต็มนั้น ไม่ใช่ เศษส่วน ไม่ใช่ ทศนิยม ถ้านักเรียนเจอเศษส่วน ทศนิยมแสดงว่าจำนวนนั้นเนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะเพราะว่าจำนวนเต็มเนี่ยประกอบไปด้วย3ตัวนี้เท่านั้นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้ทราบโดยทั่วกัน ครูจะให้นักเรียนลองเปรียบเทียบลบ5กับ2นักเรียนคิดว่าจำนวนไหนมากกว่ากันมีค่ามากกว่ากัน ถูกต้อง2ต้องมีค่ามากกว่า5เพราะ5มันติดลบนะคะ จำนวนเต็มบวกต้องมากกว่าจำนวนเต็มลบเสมออยู่แล้วนะคะ4กับลบ4มีค่าไม่เท่ากันนะ4กับลบ4นักเรียนคิดว่าตัวไหน มีค่ามากกว่ากัน ถูกต้อง4ต้องมากกว่าลบ4อยู่แล้วใส่เครื่องหมายมากกว่าทางฝั่งเลข4ทางน้อยคือติดลบ4นั่นเองนั้นถ้าสมมุติในแบบฝึกหัดแรกๆเนี่ยอาจจะถามว่า อันนี้คืออะไรเราก็ตอบได้เลยว่าอันนี้คือ จำนวน เต็มลบ101คือ จำนวน เต็มบวก นะ ลบ500คือจำนวน เต็มลบ นักเรียนต้องแยกให้ออก ง่ายๆเลยแค่มีเครื่องหมายลบกับไม่มีเครื่องหมายลบแค่นั้นเองนักเรียน ถ้าในแบบฝึกหัด มีตัวลวงมาอย่างเช่น5ส่วน4คือจำนวนเต็มหรือไม่ นักเรียนขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะ เศษส่วนเขาบอกว่าไม่ใช่เศษส่วน จำนวนเต็มที่ไม่ใช่เศษส่วน แสดงว่าตัวนี้ เป็นเศษส่วน5ส่วน4แสดงว่าตัวนี้ ไม่ใช่จำนวนเต็ม ต่อไปถ้ามีตัวรวงมาอีก 2.5 ไปดูข้างบนเลย จำนวนเต็ม คือจำนวนที่ไม่ใช่ทศนิยมนะคะ แสดงว่า 2.5 ตัวนี้ ไม่ใช่จำนวนเต็ม ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำถามนะคะ ยกตัวอย่างคำถามในแบบฝึกหัดเนาะ ถ้าคำถามถามว่า คำถามจำนวนที่ต่อจาก 1 โดยลดลงทีละ 3 ให้ตอบมา สมมติให้ตอบมา 5 จำนวนนะคะ ให้นักเรียนทำเส้นจำนวนเลยนะคะ ก็คือ 0 นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 ลบ 7 ลบ 8สมมติครูเอาแค่ 3 จำนวนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่พอเนาะ สมมติครูเอาแค่ 3 จำนวนนะคะ นักเรียนสังเกตคำถาม โดยลดลงทีละ 3 คำว่าโดยลดลงทีละ 3 นะคะ ก็คือเราจะนับถัดไปทางซ้ายนะคะ คำว่าลดลงคือต้องน้อยลงอ่ะ น้อยลงเราก็ต้องไปทางซ้าย ไปทางติดลบนะคะ ฉะนั้นถ้าเริ่มจาก 1 ให้นักเรียนจุดไว้ที่ 1 นะคะ แล้วเราจะนับไปลดลงทีละ 3 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 1 2 1 2 3 ปุ๊บ หยุดที่ตรงนี้ เราก็จะได้มา 1 เลข แล้วเขาบอกว่าที่ต่อจาก 1 โดยลดลงทีละ 3 ไปอีกนะคะ เอา 3 จำนวนนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 ปุ๊บ หยุดนะคะ ลบ 5 นะคะ แล้วก็ไปอีก 1 2 3 นะคะ หยุด จุด ลบ 8 นะคะ ฉะนั้นคำตอบคือ ลบ 2 ลบ 5 ลบ 8 นะคะ ถ้าโจทย์เขาบอกว่าให้ตอบมา 5 จำนวน นักเรียนต้องนับไปต่อนะคะ นักเรียนต้องนับไปต่ออีกนะคะ อันนี้ครูสมมุติว่าครูเอาแค่ 3 จำนวนนะคะ ต่อไปลองอีกนะคะ ตั้งเส้นจำนวนเลยค่ะ เริ่มจาก 0 เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9เราถึงเอาแค่8เนาะ ลบ1ลบ คำถามเขาบอกว่าจำนวนที่ต่อจาก8โดยลดลงอีกแล้วนะคะลดลงอีกแล้วหมายความว่าเราต้องนับไปทาง ซ้ายถูกต้องค่ะ เราเริ่มจาก8ลดลงทีละ4นะคะโจทย์ให้มาลดลงทีละ4เอา3จำนวนเหมือนเดิมนะคะ นับไป1 2 3 4ปุ๊บหยุด ได้มา1เลขนับไปอีก1 2 3 4ปุ๊บ1เลข1 2 3 4ปุ๊บหยุด1เลขฉะนั้น3จำนวนที่ต่อจาก8โดยลดลงทีละ4ก็จะเป็น4นะคะคำตอบ ก็จะเป็น4 0 ลบ4นั่นเองนะคะถ้าโจทย์เขาให้หา5จำนวนนักเรียนก็ต้องนับไปอีก1 2 3 4 1 2 3 4นับไปอีกนะคะฉะนั้นเส้นจำนวนนักเรียนเนี่ยต้องยาวหน่อยต้องมีเลขให้ครบนะคะ เส้นจำนวนมาเลย ปึ๊บ0เนาะ ข้อนี้นะคะ เปลี่ยนไปแล้วคำถามเพิ่มขึ้นทีละ2จำนวนที่ต่อจากลบ4โดยเพิ่มขึ้นทีละ2คำว่าเพิ่มขึ้นปุ๊บนักเรียนต้องนับไปทางไหนคะ ถูกต้องนักเรียนต้องนับไปทางขวามือนะคะนับไปหาจำนวนเต็มบวกนะคะโดยเริ่มจาก4ใช่ไหมเขาให้เพิ่มขึ้นทีละ2เอา3จำนวน1 2ปุ๊บหยุด ลบ2ต่อไป1 2ปุ๊บหยุด1 2ปุ๊บ หยุด สมมุติครูเอา5จำนวนไปอีก1 2ปุ๊บ หยุดต่อไป1 2ปุ๊บ หยุด1 2 3 4 5ครบแล้วคำตอบนะคะ คือ เอาตั้งแต่ลบก็ได้ลบ2 0 1 2 4เอ้ยไม่ใช่โทษ หนึ่งไม่ใช่ก็เป็น2 0 2แล้วก็4แล้วก็6นั่นเองนะคะ5จำนวนนี้เนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะถ้าสมมุติในแบบฝึกหัดมีคำถามนะคะ ถามว่าจงเปรียบ สมมุติ เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้โดยใช้การลงจุดบนเส้นจำนวนนะคะ 1 ลบ 5 และ 0 นักเรียนต้อง วาดเส้นจำนวนปึ๊บ 0 1 2 3 4 5 ฝั่งนี้ก็ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ลบ 4 ลบ 5 เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้โดยใช้การลงจุดบนเส้น ฉะนั้นเปรียบเทียบระหว่างลบ 5 กับ 0 นักเรียนจุด ลบ 5 กับ 0คำว่าเปรียบเทียบนักเรียนต้องบอกเขาว่าลบ 5 กับ 0 เนี่ยมันต่างกันยังไง นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉะนั้น ตอบ ลบ 5 ลบ 5 อยู่ซ้ายใช่ไหม แสดงว่าลบ 5 เนี่ย น้อยกว่า 0 หรือ 0 มากกว่า ลบ 5 ตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนเป็นคำตอบก็ได้ว่าลบ 5 น้อยกว่า 0 หรือ 0 มากกว่า ลบ 5 นั่นเองนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ 1 เนาะ มาดูตัวอย่างที่ 2 โจทย์เขาบอกว่า ลบ 4 และ 6 ลบ 4 และลบ 6มาดูเส้นจำนวน ปึ๊บ 0 1 2 3 4 5 ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ลบ 4 ลบ 5 ลบ 6เราได้เลขที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เปรียบเทียบระหว่างลบ 4 และลบ 6 นะคะ ฉะนั้นเราจุดไว้ก่อนลบ 6 กับลบ 4เราก็ต้องตอบให้เขาว่า เนื่องจากลบ 6 นะคะ เนื่องจากลบ 6 อยู่ทางซ้ายสุดยิ่งบอกแล้วว่ายิ่งติดลบมากจะแสดงว่ามีค่าน้อยมาก ฉะนั้นลบ6กับลบ4นักเรียนคิดว่าอันไหนมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นลบ4ต้องมากกว่าลบ6อยู่แล้ว เพราะลบ6เนี่ย ติดลบเยอะใช่ไหม ก็จะต้องตอบว่าลบ6น้อยกว่าลบ4หรือ ลบ4มากกว่า ลบ6นั่นเอง เขียนไปด้วยว่าลบ6น้อยกว่าลบ4หรือลบ4ครูเขียนผิด มากกว่าลบ6ก็ได้ นะคะ สามารถเนาะให้เติม ถ้าในแบบฝึกเขาบอกว่าให้เติม เครื่องหมาย มากกว่า หรือน้อยกว่า ลงใน ให้ถูกต้องนะคะ สมมุติ เขาให้มา 13 สี่เหลี่ยม แล้วก็ 1 2 ลบ4 สี่เหลี่ยม แล้วก็6กัน เราจะใส่เครื่องหมายลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันแรกข้อ1 13 กับ 1 แน่นอนอยู่แล้ว นักเรียนว่าอันไหนมากกว่ากัน อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่นะคะ จำนวนเต็มบวกทั้งคู่ ฉะนั้นเลขมากที่สุดก็ต้องเป็น 13 มากกว่า 1 นะคะ ข้อ2นะคะ มีจำนวนเต็มลบและจำนวนเต็มบวก บอกแล้วว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยน้อยมีค่าน้อยกว่าจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะ ฉะนั้น ง่ายๆหันน้อยไปหาลบ4เอากว้างๆมาที่6นะคะ6ต้องมากกว่าลบ4อยู่แหละ 0 0กับลบ2จำนวนเต็ม0กับจำนวนเต็มลบนะคะ เคยบอกไปแล้วว่าจำนวนเต็มลบมีค่าน้อยกว่า0ฉะนั้นหันน้อยไปหาที่ลบ2 0ต้องมากกว่าลบ2นะคะ ข้อนี้เอ้าเลขเหมือนกันเลยแต่นะคะแต่ มีลบอยู่ข้างหน้าจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะฉะนั้น อะไรมากกว่ากันไม่ต้องคิดมากเลยใช่ไหมจำนวนเต็มบวกต้องมากกว่าอยู่แล้ว ชี้น้อยไปหาจำนวนเต็มลบนะคะ ลบ19กับ18ง่ายๆเลยน้อยไปหามาก10ลบต้องมากลบต้องน้อยกว่า จำนวนเต็มบวกอยู่แล้วนะคะต่อไปลบ5กับ7ง่ายอีกแล้ว แสดงว่านักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดได้แล้วแหละเนาะ โอเค ลองทำแบบฝึก ในหนังสือ หน้า 16 ถึง 17 ดูนะคะ ทำได้แน่นอน